สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วเช่นเคยกับวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูตุ่มนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอากาศและความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตกันนะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถ 1. ระบุส่วนประกอบของอากาศ 2. บรรยายความสำคัญของอากาศและผลกระทบของมลพิษทางอากาศต่อสิ่งมีชีวิตได้ 3. นำเสนอแนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศ 4. อธิบายการเกิดลมและ 5. บรรยายประโยชน์และโทษของลมได้นะคะ โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ในบทเรียนนี้ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ย เมื่อเราขึ้นเรื่องใหม่เราก็ต้องทำกิจกรรมสำรวจก่อนเรียน เพื่อทบทวนว่าในพื้นความรู้ของเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้า 44 45 และ 46 นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่านให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ สามารถหยุดวิดีโอได้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมสำรวจก่อนเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปหน้า 49 เลยค่ะ เด็กๆก็จะได้พบกับเรื่องของอากาศใช่ไหมคะ แล้วก็จะเห็นหัวข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคิดก่อนอ่าน เด็กๆลองตอบคำถามนะคะ 3 คำถามนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมกันค่ะ คำถามข้อที่ 1 มีอยู่ว่า รู้ได้ยังไงคะว่ามีอากาศอยู่รอบตัวเรา คำถามที่ 2 มลพิษทางอากาศมีลักษณะอย่างไร และคำถามที่ 3 กิจกรรมที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศเนี่ยมีอะไรบ้าง เด็กๆคิดเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 คิดหาคำตอบของ 3 คำถามนี้ก่อนที่เราจะอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ และแต่เอ๊ะมีคำสำคัญอีกหนึ่งคำค่ะ นั่นก็คือคำว่า มลพิษทางอากาศใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่าคำสำคัญนี้มีความหมายว่าอย่างไรเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะครูตุ่มจะแบ่งเนื้อเรื่องออกเป็นย่อหน้านะคะ โดยจะให้เด็กๆอ่านทีละย่อหน้า เด็กๆสามารถกดหยุดเพื่ออ่านได้ หลังจากอ่านจบแล้วเราจะมาตอบคำถามกันค่ะ เริ่มอ่านได้เลยค่ะ เด็กๆอ่านย่อหน้าแรกจบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามถามว่า อากาศมีอยู่ที่ใดบ้าง แล้วทราบได้อย่างไร เด็กๆตอบได้ไหมคะ ตอบได้ตอบมาเลยค่ะ อากาศอยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมคะ โดยทดลองใช้มือโบกไปโบกมา ก็จะพบว่าอากาศมาสัมผัสกับมือเรานั่นเองค่ะ ต่อไปมาอ่านในย่อหน้าที่2เลยนะคะ ไปเลยค่ะ เมื่ออ่านจบแล้วเช่นเคยนะคะ มาตอบคำถามกันเลยค่ะคำถามคือ โดยปกติอากาศที่อยู่รอบตัวเรา กับอากาศที่เป็นมลพิษทางอากาศแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร เด็กๆคิดว่ายังไงคะ แตกต่างกันหรือเปล่า มาดูคำตอบกันเลยค่ะ แตกต่างกันนะคะ เพราะโดยปกติในอากาศที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเป็นอากาศที่สะอาดไม่มีกลิ่น แต่อากาศที่เป็นมลพิษทางอากาศอาจมีกลิ่น มีสิ่งเจือปนในอากาศ หรือมีสารพิษ มีฝุ่นละอองเป็นปริมาณมากกว่าปกติเป็นเวลานานนั่นเองค่ะ ต่อไปมาอ่านย่อหน้าที่3กันเลยนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ มาถึงย่อหน้าสุดท้ายกันแล้วใช่ไหมคะ มาตอบคำถามสุดท้ายเช่นกันนะคะว่ากิจกรรมใดบ้างของมนุษย์ที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ เด็กๆตอบได้แล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือการเผาไหม้เชื้อเพลิงของยานพาหนะ การทิ้งขยะ และการเผาป่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลังจากอ่านจบแล้วนะคะ เป็นไงคะ คำสำคัญคำนี้ เด็กๆสามารถบอกความหมายของคำว่ามลพิษทางอากาศได้แล้วใช่ไหมคะ อ้าว ได้แล้ว ไหนลองตอบพร้อมๆคุณตุ่มสิคะ ว่ามลพิษทางอากาศเป็นอย่างไร มาตอบพร้อมกันเลยนะคะ มลพิษทางอากาศก็คืออากาศที่ไม่สะอาด มีสิ่งต่างๆเจือปนอยู่ ปริมาณมากกว่าปกติค่ะ แล้วก็สะสมอยู่เป็นเวลานาน ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราอ่านเนื้อเรื่อง ตอบคำถามเพื่อทบทวนเนื้อเรื่องจนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาสรุปด้วยตัวเองกันนะคะ เด็กๆลองสรุปด้วยตนเองดูสิคะ เมื่อสรุปได้แล้วนะคะ ลองมาเปรียบเทียบกับการสรุปของครูตุ่มดูนะคะ ได้เหมือนครูตุ่มไหมเนาะ สรุปได้ดังนี้นะคะว่าอากาศที่อยู่รอบๆตัวเรา เมื่อมีสิ่งต่างๆเจือปนอยู่ในอากาศเช่น ฝุ่นละออง กลิ่นเหม็น สารพิษ จนเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์เนี่ย จึงจัดว่าเป็นมลพิษทางอากาศนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะไม่เป็นที่ ควันเสียจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะ หรือแม้กระทั่งควันจากการ เผาป่านั่นเองค่ะ เป็นไงกันล่ะคะ จากเนื้อเรื่องที่อ่านคำถามที่ตอบ เด็กๆสามารถตอบคำถามฉันรู้หรือยังได้แล้วใช่ไหมคะ เป็นคำถามที่ครูตุ่มถามตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วนะคะ มาดูคำถามแรกเลย รู้ได้อย่างไรว่ามีอากาศอยู่รอบตัวเรา โดยการ โบกมือไปโบกมือมานะคะ ก็จะพบว่ามีอากาศมาสัมผัสกับมือเรานั่นเองนะคะ คำถามที่ 2 มลพิษทางอากาศมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ อาจจะมีกลิ่น มีสิ่งเจือปนนะคะ มีสารพิษ มีฝุ่นละอองเป็นปริมาณมากกว่าปกตินะคะ และ 3 กิจกรรมที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศมีอะไรบ้าง นั่นก็คือ การเผาไหม้เชื้อเพลิงของยานพาหนะ การทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะ และการเผาป่าค่ะ นอกจากการเผาป่าแล้วก็มีพวกควันเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือควันเสียจากบ้านเรือนก็ได้นะคะ เอาละค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอากาศนะคะว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมคะ และมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็เรียนรู้อีกว่ามลพิษทางอากาศคืออะไรเกิดจากอะไรนะคะ และมีลักษณะยังไงนะคะ ซึ่งมลพิษทางอากาศเนี่ยจะทำให้ ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตได้นะคะ ในกิจกรรมต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศว่ามีอะไรบ้าง และวิธีการปฏิบัติตนเองเพื่อช่วยลดมลพิษทางอากาศนะคะ ว่าควรทำอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้ครูตุ่มก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ